สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ประเทศไทยแพ้ไม่ได้ แข่งอาเซียนดึง FDI การลงทุนจะเป็นอีกเครื่องมือที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปี 2566 และสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือ สสช.ออกระบุถึงความสำคัญของการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI ต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระยะถัดไป โดยเฉพาะในอาเซียนที่จะรองรับการย้ายหรือขยายฐานการผลิตการลงทุนในอาเซียนเพิ่มมากขึ้น และจำเป็นที่ไทยต้องเตรียมความพร้อมผ่านการส่งเสริมการลงทุนเชิงรุกและการอำนวยการความสะดวกเพื่อดึงการลงทุน ที่ผ่านมารัฐบาลได้กำหนดมาตรการการส่งเสริมการลงทุน อุตสาหกรรมเป้าหมายเพื่อหวังที่จะสร้างแรงส่งให้กับประเทศไทยพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง รวมทั้งได้ผลักดันนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อรองรับกับอุตสาหกรรมเป้าหมายดังกล่าว ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาเชิงพื้นที่แห่งแรกของประเทศไทยที่มีการออกกฎหมายเฉพาะ แต่น่าเสียดายที่ช่วงที่ผ่านมานั้น รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยลง ซึ่งดูจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกพอ.ที่ไม่ได้ประชุมมาแล้วกว่า 4 เดือน ในขณะที่หลายประเทศในอาเซียนได้เร่งเครื่อง ดึงการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ถึงแม้ว่าช่วง 3 ปีที่ผ่านมาจะมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซียที่มีการดึงการลงทุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูงเพื่อเป็นการต่อยอดอุตสาหกรรมยานยนต์ภายในประเทศอินโดนีเซียเอง จึงทำให้มีการลงทุนตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ EV โรงงานประกอบรถ EV และลงทุนสถานีอัดประจุไฟฟ้า ส่วนประเทศเวียดนามที่มีการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศโดดเด่นมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงเศรษฐกิจขยายตัวในอัตราที่ค่อนข้างสูงและโดดเด่นกว่าหลายชาติในอาเซียน โดยที่ผ่านมานั้นได้พยายามปฏิรูปกฎหมายเพื่อให้ทันสมัยและรองรับการลงทุน และสามารถปฏิรูปกฎหมายได้สำเร็จ ซึ่งล่าสุดได้มีการออกกฎหมายเดกรี 35/2022 เกี่ยวกับการบริหารจัดการเขตอุตสาหกรรมและเขตเศรษฐกิจ ซึ่งช่วยเกี่ยวกับขั้นตอนและต้นทุนสำหรับผู้มาลงทุนจัดตั้งเขตเศรษฐกิจในเวียดนาม อาเซียนยังคงมีลักษณะที่เหมือนกัน คือมีความจำเป็นที่ต้องการดึง FDI ซึ่งมีลักษณะธุรกิจที่ดึงเข้ามาลงทุนจะให้ความสำคัญกับกิจการที่ไฮเทคเพิ่มมากขึ้น จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะแข่งขันการออกมาตรการส่งเสริมการลงทุนอย่างเต็มที่ รวมทั้งทำให้เห็นภาพไทยและอินโดนีเซียแข่งขันกันดึงการลงทุน EV หรือเห็นภาพไทยและเวียดนามแข่งขันกันดึงการลงทุนธุรกิจไฮเทคซึ่งเป็นสนามที่ไทยพลาดไม่ได้เพราะเดิมพันด้วยการยกระดับเข้าสู่กลุ่มประเทศรายได้สูงความคืบหน้าล่าสุดญี่ปุ่นจับมือไทยทุ่มงบ 2,100 ล้านพัฒนาการค้าการลงทุนระหว่างกัน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงผลการหารือร่วมกันกับนายมิชิมุระ ยาสุโทชิรัฐมนตรีการค้าและอุตสาหกรรมของประเทศญี่ปุ่นว่า ญี่ปุ่นได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน 2,100 ล้านบาทเพื่อพัฒนาเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชนและรัฐบาลของญี่ปุ่นและอาเซียน รวมจำนวน 300 เครือข่าย โดยแบ่งเป็นความร่วมมือ 3 ด้านก็คือด้านการลงทุนด้านการค้าและด้านของซัพพลายเชนเพื่อสนับสนุนและแลกเปลี่ยนวัตถุดิบ ด้านการผลิตสินค้าและด้านการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเพื่อเดินหน้าสู่ Green Economy โดยไทยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในทุกด้าน นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังขอให้อาเซียนเร่งใช้ความตกลง หุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นและขอให้ไทยสนับสนุนการจัดตั้งกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกซึ่งไทยนั้นก็พร้อมสนับสนุนในการก่อตั้งกรอบความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิก นายจุรินทร์ยังกล่าวต่ออีกว่าฝ่ายไทยได้เสนอขอให้ญี่ปุ่นช่วยแก้ไขปัญหาการส่งออกกล้วยหอมไปยังประเทศญี่ปุ่นเนื่องจากปัจจุบันนั้นไทยส่งออกกล้วยหอมไปยังญี่ปุ่นได้เพียง 3,000 ตันต่อปี ยังต่ำกว่าโควต้าที่ญี่ปุ่นจัดสรรให้ 8,000 ตันต่อปีเพราะติดปัญหาเรื่องของเกณฑ์และกติกาในการส่งออกเบื้องต้นญี่ปุ่นจะให้ทางเจโทเข้ามาอบรมเกี่ยวกับ กฎของการส่งออกเพื่อให้ไทยนั้นส่งออกได้ครบตามโควต้า ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเข้ามาร่วมขับเคลื่อนเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนอกจากนี้ฝ่ายไทยยังขอให้ญี่ปุ่นสนับสนุนไทยเป็นเจ้าภาพการจัดประชุม Specialist Expo ในปี 2028 ที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งญี่ปุ่นได้ตกลงที่จะสนับสนุนไทยทย.ทุ่มงบกว่า 4,000 ล้านขยายขีดความสามารถสนามบินภูธร 29 แห่งรองรับผู้โดยสารกว่า 41 ล้านคน กรมท่าอากาศยานทุ่มงบกว่า 4,000 ล้านบาท เร่งปรับแผนกลยุทธ์ขยายขีดความสามารถพัฒนาสนามบิน 29 แห่งทั่วไทย มั่นใจปี 66 รองรับผู้โดยสารเดินทางกว่า 41 ล้านคน รับอุตสาหกรรมการบิน กลับมาโต พร้อมบุกพัฒนาเชิงพาณิชย์ เปิดเคาน์เตอร์เช็คอิน ร่วมสายการบินนำร่องใน 6 สนามบิน หวังเพิ่มรายได้เข้ากองทุนท่าอากาศยาน ลดรายจ่ายงบประมาณของรัฐ นายปริญญาแสงสุวรรณ อธิบดีกรมท่าอากาศยานหรือทย.เปิดเผยถึงแผนกลยุทธ์ที่จะพัฒนาสนามบินภูมิภาคทั้ง 29 แห่งในปี 66 ว่า ภายหลังจากที่สถานการณ์การบินเริ่มกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ สายการบินเริ่มเพิ่มเที่ยวการบินที่จะให้บริการทย.จึงมีเป้าหมายที่จะ 1. เร่งพัฒนาขยายขีดความสามารถสนามบินภูมิภาคที่อยู่ในความรับผิดชอบให้มีศักยภาพ ในการรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้น ซึ่งมีแผนการลงทุนรวมกว่า 4,568 ล้านบาท เพื่อส่งเสริมโครงข่ายคมนาคมทางอากาศของประเทศ โดยมีเป้าหมายว่าในปี 2566 จะมีปริมาณผู้โดยสารที่เดินทางผ่านสนามบินทย.รวม 41 ล้านคน จากเดิมก่อนหน้านี้ปริมาณเดินทางอยู่ที่ 29 ล้านคน และ 2 ทย.มีนโยบายที่จะเพิ่มความสะดวกสบายการบริการให้กับผู้โดยสารและสายการบินที่มาใช้บริการที่สนามบินของทย.ด้วยการเปิดให้บริการเคาน์เตอร์เช็คอินร่วมสายการบิน ทั้งนี้ในแผนกลยุทธ์พัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถสนามบินในปี 66 ทย.มีแผนลงทุนรวมกว่า 4,568 ล้านบาท ในส่วนนี้จะเป็นการเปิดให้บริการของท่าอากาศยานที่พัฒนาแล้วเสร็จ ประกอบด้วยสนามบินกระบี่ที่เปิดให้บริการอาคารที่พักผู้โดยสารหลังที่ 1-3 วงเล็บในประเทศและระหว่างประเทศ โดยเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจากเดิมที่ 1,500 คนต่อชั่วโมงหรือ 4 ล้านคนต่อปี เป็น 3,000 คนต่อชั่วโมงหรือ 8 ล้านคนต่อปี สนามบินขอนแก่นเปิดให้บริการอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ รองรับผู้โดยสารจากเดิมนั้น 1,000 คนต่อชั่วโมงหรือ 2.8 ล้านคนต่อปี เป็น 2,000 คนต่อชั่วโมงหรือ 5 ล้านคนต่อปี และสนามบินนครศรีธรรมราช เปิดให้บริการอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ทำให้รองรับผู้โดยสารจากเดิม 450 คนต่อชั่วโมงหรือ 1.3 ล้านคนต่อปี เป็น 1,600 คนต่อชั่วโมงหรือ 4 ล้านคนต่อปี นอกจากนั้นทย.ยังมีแผนสำหรับการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาท่าอากาศยานที่มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพเพื่อรองรับความต้องการในการเดินทางของนักท่องเที่ยว โดยในปี 2566 ได้จัดทำโครงการออกแบบก่อสร้างขยายทางวิ่งทางขับ ลานจอดเครื่องบินและอาคารที่พักผู้โดยสารพร้อมศึกษารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในหลายๆสนามบินเช่นสนามบินน่านนคร วงเงิน 42.6562 ล้านบาทสนามบินสุราษฎร์ธานีวงเงิน57ล้านบาทสนามบินชุมพรวงเงิน41ล้านบาทสนามบินสตูล สนามบินมุกดาหารวงเงิน41ล้านบาทสนามบินบึงกาฬวงเงิน41ล้านบาทนอกจากนี้ทย.ยังมีแผนการพัฒนาสนามบินระนองเพื่อรองรับการพัฒนานโยบายของกระทรวงคมนาคมในเรื่องของโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันซึ่งการพัฒนาท่าอากาศยานจะสามารถรองรับ อากาศยานที่มีขนาดใหญ่ขึ้นส่งผลให้รองรับผู้โดยสารและสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย หากคุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ